เสนอโดย โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น ภารกิจที่ทุกคนในบ้านคิดว่าโหดและหินที่สุดในภารกิจครั้งนี้ก็คือการปั่นจักรยานไฟฟ้าให้ได้ ห้าหมื่น รอบภายในเวลา เก้า ชั่วโมงสำหรับคนที่ออกกำลังเป็นประจำอย่างสามหนุ่มเจฟโจและบูอาจไม่เป็นภาระที่หนักหนาเท่าใด แม้ว่าสมาชิกทุกคนจะผลัดเปลี่ยนกันปั่นจักรยานแต่จำนวนรอบที่ปั่นได้ยังห่างไกลจากที่บิ๊กบราเธอร์กำหนดเอาไว้
พูดถึงถ้าวิ่งมันจะง่ายกว่านี้นะ
อืม แล้วแต่
ขณะที่สมาชิกกลุ่มอื่นต่างก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยและเมื่อยิ่งใกล้เวลาดูเหมือนสมาชิกทั้งห้าคนจะดูถอดใจ
ภารกิจ ปั่นจักรยานไฟฟ้าให้ครบ ห้าหมื่น รอบให้สมาชิกหยุดการปฏิบัติภารกิจ
ในที่สุดภารกิจปั่นจักรยานให้ครบ ห้าหมื่น รอบก็ล้มเหลวในขณะที่ภารกิจอื่นๆล้วนสำเร็จทั้งสิ้น เมื่อถึงเวลาที่สมาชิกทุกคนต้องเสนอชื่อเพื่อนหนึ่งคนให้ออกจากบ้านในคืนนี้ใครจะเป็นผู้ที่ต้องเดินออกจากบ้านไปและนี่คือนาทีระทึกใจสำหรับพวกเขาทั้งสิบสี่คน
ก็ขอโหวตออยออกก็แล้วกัน
พี่โอ
พี่โอครับ โจครับ
โหวตพี่โอนะครับ
ผมขอโหวต แก่แล้วกันครับ
อ่าวันขอโหวตนุ้ยค่ะ
โอ๊คแล้วกันค่ะ
พี่ออยค่ะ
เอ่อพี่ติ๊ก
ออยครับ
พี่หวานค่ะ
ขอเสนอออยค่ะ
หนูอยากเลือกพี่นุ้ยออกค่ะ
และสมาชิกที่จะต้องออกจากบ้านคนนี้ได้แก่ ออยครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องออยด้วยนะครับ ออยเป็นคนแรกที่จะต้องเดินออกจากบ้าน
ออยได้รับการเสนอชื่อมากที่สุดและทำให้เวลาในบ้านบิ๊กบราเธอร์ของเธอจบลงภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น
เดี๋ยวเราจะพบกันข้างนอก
พี่ไม่ต้องมันไม่ใช่เรื่องเศร้า
ไม่ใช่เรื่องเศร้า
ไม่ใช่เรื่อง
ได้มาเจอกันนี่คือเรื่องดีแล้ว
ดีใจแต่มันมีคนเดียวดีใจมีคนเดียว
คือบิ๊กบราเธอร์
เราเก็บไหนให้นะนี่เลย
จะต้องเดินออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้
หนูเข้ามาแล้วหนูไม่เห็นเขาอะแต่แล้วก็จากจากที่คุยอะไรเงี้ยคนอื่นเขาปั่นแบบ ปั่นพันหนึ่งพันห้าแล้วอย่างอย่างติ๊กซึ่งเขาไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เห็นเขาแบบพยายามปั่นแบบจนถึงพันแบบ แล้วคือหนูคุยกับเขาเขาบอกว่าอ๋ออย่างพี่ก็ได้สองร้อยสามร้อยหนูก็เลยแบบไม่รู้จะเลือกใครคะหนูก็เลยคิดว่าแบบโดยเฉลี่ยเขาปั่นน้อยสุดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบสายตาหรือแบบเวลาที่เขามองหนูก็ คือเขามองหนูเหมือนเขาไม่ค่อยชอบหนูอันนี้อันนี้คือหนูคิดเองนะคะหนูคิดว่าเออเขาคงไม่ค่อยชอบหนูด้วยอะไรเงี้ยคือคิดไปเองไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ติ๊ก เขาบอกว่าไม่สบาย และออยเขาบอกว่าแบบ เป็นประจำเดือนมา แต่ทีนี้ว่าคือเรา ไม่ได้ดูว่าเขา เราเข้าใจว่าเราเป็นถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องเข้าใจเขามีปัญหาของเขา แต่เราไม่ได้ดูที่ว่า เขา มีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้เปล่าเราดูความพยายาม ของติ๊กนี่คือแบบ จะสู้ ไม่ยอมอ่ะ ผู้ชายทำได้เท่าไหร่ ขึ้นไปครั้งหนึ่งทำได้พันห้ารอบ พันรอบเขาก็พยายามทำเหงื่อไหลเต็มตัวเขาก็ต้องทำ จะให้เขาลงเขาก็ไม่ยอม เขาบอกขอทำอีกอย่างออยขึ้นไปดูจากสภาพคือว่าแบบถ้าคนปั่นไปเรื่อยๆเนี่ย หมดแรงจริงน่าจะเหงื่อออกเยอะ แต่เขาแบบดูเหมือน อ่ะสองร้อยหยุด แล้วก็คนอื่นขึ้นแล้วก็อีกสองร้อยหยุดแล้วก็คนอื่นขึ้น ทำนองนี้ก็ พอดูสองคนมาเทียบกันแล้วแบบจะดูว่าติ๊กเป็นคนที่เข้มแข็งมากแล้วก็ ทำภารกิจมอบหมายให้ ดี
นกรู้แต่ว่าถ้านกจะเสนอชื่อใครมันควรจะเสนออย่างตรงไปตรงมาค่ะคือ ตอนนี้ ในช่วงระยะเวลาที่สั้นนกจะยังไม่ได้เอานิสัยใครมาตัดสินในการเสนอชื่อค่ะจะใช้วิธีการดูการทำงานว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมากกว่าในช่วงแรกค่ะ
เครื่องสำอางชีเน่ สนับสนุนโดย มาม่าต้มยำกุ้ง
ร้องมาสักเพลงหนึ่งครับ
มองดู ในกระจกเรา เมื่อไร
เหมือนเหมือนแต่พี่เขาเสียงแหลมกว่านี้นะ
คือมันเครียดตรงที่แบบ
เดี๋ยวอีกสามวันก็มีอีก